Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะจ๊ะ ฝากกดติดตามอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของรักสามเศร้านะคะ กับแฟนเก่านะ ใครที่มีปัญหารักสามเศร้านะคะ แล้วก็อยากดึงแฟนเก่ากลับมา เป็นบุคคลที่3บ้างนะคะ เป็นคนที่มาทีหลังบ้าง เป็นคนที่มาก่อนบ้างนะคะ หรืออะไรก็ตามแต่เรื่องของความรักทุกเรื่องเลยนะ อาจารย์ให้คำปรึกษาได้หมด ความรักการงานการเงิน everything นะคะ แต่ว่าอาจารย์อาจจะเก่ง ใช้คำว่าเก่งในความรักของ รักสามเศร้ากับแฟนเก่าเนาะ วันที่ 30 นี้ใครว่างบ้างนะคะ ก็ ยินดีต้อนรับแล้วก็ มาเรียนคลาสอ่านไพ่กับอาจารย์นะคะ ตอนนี้ อาจารย์ขยายห้องเหลือที่นั่งอีก 5 ที่นั่งนะคะ 5 ที่นั่งสุดท้าย นะ ถ้าใครสนใจมาร่วมจอยได้เลยนะคะ อาจารย์ booking ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ สัมมนาครั้งแรก เรียนดูไพ่ตัวต่อตัวนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆมาเรียนด้วยนะ รับไม่เยอะนะคะ ตอนนี้เหลือ 5 ที่นั่งอาจารย์เพิ่งขยายห้องไปนะคะ ราคานะ ปกติแล้วเนี่ยเจอตัวอาจารย์เนี่ยเป็นหมื่นนะคะ ก็คือวิดีโอคอลตอนนี้ที่สอนดูไพ่เนี่ยอยู่ที่ 30,000 บาทนะ แล้วก็ ราคาคลาสออนไลน์ตอนนี้อยู่ที่ 6,999 นะคะ อาจารย์ให้ 6,999 เท่ากัน แล้วก็แถมฟรีคลาสออนไลน์ไปด้วย ใครที่สนใจอยากมาเจอตัวต่อตัวจับมือทำเลยนะ 30 กันยานี้ ถึงวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ มาหาอาจารย์ได้นะคะ เป็นครั้งแรกแล้วครั้งเดียวที่อาจารย์จัด เจอตัวต่อตัวนะ ถ้าใครสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ไปดูรีวิวได้ที่ชุมชนของเราได้นะ สอนออนไลน์ยังปังขนาดนี้เลยนะคะ รับรองเป็นแน่นอน เพราะว่าเราจะแถมคลาสออนไลน์ไปให้ทุกคนด้วยนะ ส่วนใครที่สนใจผูกจิตผูกใจกับผูกรักนะคะ ตอนนี้เริ่มมีรีวิวเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ เข้ามาขอดูรีวิวของเราก่อนได้นะคะ ที่ LINE @barbiechisa ได้เลยค่ะนะรีวิวของเราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากดึงแฟนเก่ากลับมา เป็นรีวิว 100% นะคะ แต่ถามว่าผลลัพธ์เนี่ยจะได้ผลทุกคนไหมเนี่ย มันก็แล้วแต่คู่ว่าเร็วหรือช้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นรีวิว อันนี้จะเป็นรีวิวของผูกรักนะคะ ของลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะ เขาโทรมาอีกแล้วค่ะ โอ๊ย ไม่รู้จะไปดีใจกับใคร ชวนไปเดินเล่นด้วย นั่นนี่นู่น โอ้โห แบบ in love หนักมากเลยนะคะ อันนี้ผูกรักนะ ตัวอย่าง แล้วผูกจิตนะคะ ล่าสุดเลยนะ ที่เพิ่งมาอัปเดตนะคะ ก็คือ ก่อนผูกจิตเขาเป็นยังไงบ้างคะ เหมือนเขาจะหลงทางนั้นมากเลยนะคะ ไม่ค่อยกลับบ้านเลยนะคะ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แต่พอหลังจากผูกจิตเนี่ย ไม่ยอมแยกห้องนอนเลย เวลานอนก็ต้องเอามือมาแตะตัวตลอด กลับมาดีกว่าเดิมเหมือนตอนก่อนที่จะมีปัญหากันด้วยซ้ำค่ะ โอ้โห คือปังมากนะทุกคน มีทั้งแก้กรรมความรักผูกจิตผูกใจนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างนะ ตัดมือที่ส่งที่3ลองแอดไลน์มาได้ แต่ถ้าใครงบน้อยนะคะ อาจารย์แนะนำเป็นเครื่องรางของเราก็ได้นะ อันนี้แป้งจะเป็นอีกแบบหนึ่งอาจารย์เอาไปใช้อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาไปนะแป้งเนี่ย เพราะว่าคือมันเป็น item ที่อาจารย์เอา พกติดตัวติดกระเป๋าออกจากบ้านไง เอาแล้ว pendulum ก็หายเอียงกว่า แน่ ก็จะมีวอลเปเปอร์ pendulum นะคะ อ่ะ มีแป้งหน้าทอง มีน้ำหอม มีสีผึ้งนะคะ ปกติอาจารย์จะพกแป้งตลอดนะคะ เพราะว่าแป้งเนี่ยสรรพคุณเยอะมากทุกคน แป้งหน้าทองเนี่ยไม่ใช่แป้งแบบกะโหลกกะลาปลากระป๋องนะทุกคน สรรพคุณเยอะมาก อาจารย์แบบผึ้งเนี่ยทุกคนดูสรรพคุณของแป้งนะหน้าทองของเรา ใครที่ใช้แป้งอยู่เนี่ย สารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศเลยนะ คือเราใช้แบบแป้งดีมากนะคะ สีผึ้งก็เหมือนกัน ริมฝีปากดูชุ่มชื้นได้อาจารย์ใช้นะ อาจารย์ก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูนะคะ เนี่ยแป้งนะหน้าทองของเราเนี่ยอาจารย์ใช้นะ คุณสมบัติดีมากนะคะ อันนี้ใช้แทนน้ำหอมได้นี่สีผึ้งได้ แทนลิปสติกได้มันไม่ได้เชิงสีผึ้งขนาดนั้นทุกคน มันจะเป็นลิปปาล์มแบบเนี้ย เนี่ยผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ริมฝีปากชุ่มชื้นเนาะ ช่วยในการดึงแฟนเก่ากลับมาเหมือนกันนะคะ ทำให้คนหลงรักนะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเสริมเสน่ห์เสริมเมตตามหานิยมด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะ บอกเลย <laughs> เป็น item ที่ขาดไม่ได้จริงๆ ใช้ทุกวันยังไงก็คุ้มค่ะนะคะ โอเค วันนี้เป็นคลิปดวงโดยรวมนะคะ ของชาว ราศีกรกฎลัคนากรกฎนะ ในช่วงเดือน ตุลาคมนี้นะคะ เรามาดูกันนะ จะมีทั้งความรัก การงาน การเงิน โชคลาภนะคะ สุขภาพนะ ทั้งหมดเลยนะ แต่ความรักเนี่ยเราจะไม่ละเอียดเท่ากับ เราจะไม่แบ่งสถานะเนาะ เหมือนกับคลิปราศี เดี๋ยวเราไปดูคลิปราศีอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพื้นดวงกันก่อนเลยนะคะ เดือนตุลาคมนี้ขอพลังพื้นดวงหน่อยค่ะ ราศีกรกฎลัคนากรกฎพื้นดวงจะเป็นยังไงบ้างคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ราศีกรกฎลัคนากรกฎ พื้นดวงเดือนตุลาคมเป็นอย่างไร Hierophant Page of Cups สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา5ถ้วย โอ้ยการเงิน10อย่างวะทำไมเป็นงี้อ่ะ10เดือนตุลาคมนะคะ ช่วงนี้พี่บอกเลยว่า ชาวราศีกรกฎคุณจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะดูแลใจตัวเองเยอะๆเนาะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจิตตกนะคะ ถ้ามีโอกาส อาจารย์แนะนำว่าให้สวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็ควบคุมสติตัวเองเยอะๆนะ เพราะว่า คุณจะดาวๆนะคะ หมายถึงว่า อะไรที่แบบจะทำให้คุณเฟลอะค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในอดีต หรือว่า มันมีอะไรมากระทบกระทั่งจิตใจคุณในช่วงนี้นิดหน่อยนะ คุณก็จะมีความแบบ จิตตกจิตแตกไปแล้วอะนะคะ ดังนั้นน่ะ อาจารย์แนะนำเลยว่าช่วงนี้เนี่ยอย่า ไม่มีสติ แล้วก็พยายามที่จะควบคุม หัวใจของตัวเองให้เยอะๆนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ย อาจารย์บอกเลยนะว่า คุณจะมีภาวะจิตตกได้นะคะ จิตตกได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ในเรื่องของการเงินต้องระวังคนมาโกง คนมาหลอกให้ลงทุนทำนู่นทำนี่นะคะ อันนี้คือต้องระวังสุดๆเลยนะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาหวังในเรื่องของผลประโยชน์อะไรต่างๆกับคุณ คุณจะต้อง take care แบบความรู้สึกของตัวคุณเองให้เยอะๆนะคะ ให้มากๆเลยทีเดียวนะ ถ้ามีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินหรือว่าชวนลงทุนอะไรนะคะ เดือนตุลาคมนี้อาจารย์ไม่แนะนำเลยจริงๆ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ระวังว่าจะต้องมีภาระหรือว่ามีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมานะ ทำให้คุณจะจำเป็นจะต้องมีเหตุที่จะต้องใช้จ่ายอะไรต่างๆด้วย อันนี้คือต้องระวังนะคะ ช่วงนี้แบบพยายามทำบุญนะคะ แล้วก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุ้มครองเราเยอะๆนะคะ แล้วคนบางคนนะ เดือนตุลาคมนี้สำหรับเดือนราศีกรกฎนี้ บางคนยังลืมแฟนเก่าไม่ได้นะคะ มีการจิตตกในเรื่องของคนเก่าๆนะ สิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนนะคะ ก็อย่าไปส่องเขาเยอะนะ พยายามที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองให้มากๆนะคะ อย่าเพิ่งไปส่องให้ตัวเองจิตตกนะ ช่วงนี้โฟกัสตัวเองได้ก็โฟกัสไปเลย หรือว่าบล็อกได้บล็อกเลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะนำเรื่องราวเก่าๆเนี่ยมาจิตตกเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ระวัง ในเรื่องของคนที่มีเจ้าของแล้วเนี่ยมายุ่งเกี่ยวกับเราเช็คดีๆนะคะ ว่าเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วหรือยัง อันนี้ก็คือสิ่งที่น่าระวังด้วยสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ อันนี้คือพื้นดวงที่ขึ้นมานะ เดี๋ยวอาจารย์ใช้ไพ่ปลุกเสกของอาจารย์ใครที่สนใจอยากจะสั่งนะคะ อาจารย์จะสั่งมา สัมมนานะเหลืออีกไม่กี่สำรับแล้วนะคะไพ่ปลุกเสกเนี่ยบอกเลยว่าเลิศมากๆใครที่สนใจก็รีบๆสั่งมาได้เลยนะคะแอดไลน์มาได้เลยนะ เดี๋ยวอาจารย์ขยายด้วยไพ่ปลุกเสกก่อนนะคะว่าราศีกรกฎพื้นดวงคุณต้องเป็นยังไงบ้างถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาในเรื่องของชีวิตของคุณณตอนนี้นะคะสิ่งที่ดีที่สุดในการหาทางออกนั่นก็คือการนิ่งนะคะแล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำงานไปนะไม่ว่าจะเจออุปสรรคไม่ว่าใครจะมาว่าคุณหรือไม่ว่ามันจะมีเหตุอะไรที่มันต้องเกิดขึ้นนิ่งสยบสงบความเคลื่อนไหวค่ะใช้ความนิ่งใช้ความเป็นผู้ใหญ่ใช้เหตุผลนะคะเป็นหลักนะอย่าพยายามใช้อารมณ์มากๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้จิตตกเยอะ ใช้สตินะคะให้เยอะๆด้วยนะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะเรื่องของความรักเนี่ยระวังสุดๆเลยก็คือคนที่มีเจ้าของเนี่ยเขาเข้ามายุ่งกับเรานะคะเป็นช่วงโอกาสที่คุณจะต้องขยันนิดนึงในการหาเงินนะคะนะเจ็ดดาบขึ้นมามีการโกหกปิดบังการหลอกลวงนะคะช่วงนี้ก็ไว้ใจใครก็ให้ระวังไว้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูทีละเรื่องกันบ้างนะคะในเรื่องของการงาน หรือการเรียนของราศีกรกฎช่วงเดือนตุลาคมนี้มีอะไรต้องแนะนำบ้าง ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะการงานการเรียนมีอะไรแนะนำบ้างคะ การงานหรือการเรียนมีอะไรแนะนำบ้างขึ้นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วนะคะยิ่งทำบุญมากก็ยิ่งได้มากนะคะช่วงนี้นะยิ่งทำบุญยิ่งให้ยิ่งได้มากค่ะบางคนไม่ถนัดทำบุญก็ทำทานก็ได้นะคะ ช่วงนี้การงานเป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้การงานของคุณโอเคเลยนะคะเพียงแต่ต้องระวังในเรื่องของบุคคลแค่นั้นเองนะคะในเรื่องของ passion ในเรื่องของเงินในเรื่องของต่างๆเนี่ยโอเคเลยนะคะแต่มักจะมีพวกเจ้ากรรมนายเวรที่มันเป็นอุปสรรคอะชอบแบบเวลาเราจะทำอะไรก็ชอบมาขัดขวางเรานะคะดังนั้นเนี่ยบาร์บี้แนะนำให้ทำบุญเสร็จแล้วก็กรวดน้ำให้กับพวกเจ้ากรรมนายเวรด้วยแล้วเขาจะได้ไม่ขัดขวางเราพวกเจ้ากรรมนายเวรบางทีมันเป็นในเรื่องของการเงินการงานค่ะเขาจะชอบมาขัดขวางความเจริญของเรานะคะเวลาทำงานสังเกตเรามักจะมีอุปสรรคในเรื่องของหน้าที่การงานเยอะนะคะก็เกิดจากพวกนี้แหละที่ไม่อยากเห็นความเจริญก้าวหน้าของเรานะคะรู้สึกมันมีความโรคจิตอยู่หน่อยๆไงนะคะพอเห็นคนได้ดีแล้วรู้สึกมันคันนะไอ้พวกเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนะ มันก็เลยแบบว่ามาคอยขัดขวางความเจริญของเราดังนั้นสิ่งที่ชาวราศีกรกฎจะต้องพึงระลึกและพึงทำนะคะนั่นก็คือการที่กรวดน้ำให้พวกเขาด้วยนะจะทำให้เราดีขึ้นแล้วก็บอกกับเขาว่าถ้าสมมุติว่าเราได้งานตรงนี้หรือเราได้เงินตรงนี้เราก็จะแบ่งไปทำบุญด้วยนะคะอย่าลืมกรวดน้ำให้เขาด้วยเพราะว่ายิ่งเขาเห็นเราชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองมากเท่าไหร่แต่เราไม่มีการแผ่บุญไปให้เขาเขาก็จะรู้สึกแบบไม่โอเคมากๆเลยนะคะดังนั้นราศีกรกฎอย่าลืมทำบุญด้วยนะ แล้วก็ เรื่องการงานพี่บอกเลยว่าโอกาสที่มันจะเจริญก้าวหน้าเนี่ยเยอะนะคะสำหรับ episode นี้สำหรับเดือนนี้นะ บอกเลยว่ามีเงินมีอะไรมาเยอะมาก แต่ว่าเรายิ่งรวยยิ่งปังยิ่งประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานก็จะมีคนเข้ามาขัดผลประโยชน์หรือว่าเข้ามาแบบ มาหลอกเรานั่นนี่นู่นเยอะขึ้นนะคะ ดังนั้นชาวราศีกรกฎต้องระวังตัวให้มากนะคะ แล้วก็อย่าใช้จ่ายอู้ฟู่อย่าทำให้คนอื่นรู้ว่าเรามีเงินเยอะนะคะ มันเป็นภัยต่อตัวมันเป็นดาบสองคมด้วยนะ ดังนั้นต้องระวังนะคะ แล้วก็อย่าไปไว้ใจใครมากค่ะ ก็คือเน้นๆในเรื่องของการทำด้วยตัวเองดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเราไว้ใจใครมากเนี่ย บางทีงานเราอาจจะพังได้นะคะนี้ต้องระวังนะ ในเรื่องของการงานการเรียนมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ การงานการเรียนมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนานๆทีบอกเลยนะคะ ว่าอาจารย์จะมาทำคลิป ดวงโดยรวมดวงพื้นดวงนะคะ อาจารย์ไม่ค่อยได้ทำเลยนะ อาจารย์จะเน้นในเรื่องของความรักเป็นหลักนะ อ๋อไพ่เดทนะคะไพ่เจ็ดดาบขึ้นมา ใครที่ไม่หวังดีไม่ประสงค์ดีกับเราเนี่ย เราพยายามที่จะหลีกเลี่ยงเขานะ เพราะว่าเขาจะ มีการขัดขวางอะค่ะ มีการสาปแช่ง มีการทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้งานของเราพังนะคะ ดังนั้นเราต้องมีสติแล้วก็โฟกัสมากๆ พวกคอมเมนต์ไม่ดี ใครที่ทำงานเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าทำงานเกี่ยวกับสื่อออนไลน์นะคะ เวลามีใครมาคอมเมนต์ไม่ดีเราก็ต้องลบหรือพยายามที่จะ discredit เราเราต้องไม่สนใจนะคะ เราหมั่นก้มหน้าก้มตาทำในสิ่งที่ดีๆของเราไป อย่างเช่นอาจารย์เนี่ย ถ้าใครมาคอมเมนต์ไม่ดีไม่ดีอาจารย์ลบออกเลยนะคะ อาจารย์ไม่ได้ให้ค่าคนพวกนั้น ดังนั้นเราอย่าไปให้ค่าสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของความรักสามเศร้าเนี่ย มันจะมากระทบในเรื่องของการงานนะคะ เวลาที่คุณมีความจิตตก หรืออะไรในเรื่องของความรักอะค่ะ พี่ถึงบอกว่าความรักเป็นสิ่งที่สำคัญนะ มนุษย์ทุกคนขับเคลื่อนด้วยความรักจริงๆนะคะ เวลามีปัญหาเรื่องของความรักเนี่ยจะไม่มีอารมณ์ในการทำงานเลย ดังนั้นควบคุมสติควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ แล้วก็รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองด้วย อย่าเอาความรักมาปนกับหน้าที่การงานนะ เพราะว่าวี่มองว่าถ้าคุณจิตตกในเรื่องของความรักสามเศร้าเนี่ยมันจะมีผลในเรื่องของการกระทบในเรื่องการงานได้นะมาดูการเงินกันบ้างนะคะ การเงินชาวราศีกรกฎในเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ การเงินตุลาคมนี้กรกฎเป็นยังไง การเงินกรกฎนะคะ Two of Cups นะคะ เดี๋ยวจะมีเงินเข้ามาค่อนข้างมาก แล้วก็ใช้แบบ ใช้สบายๆเลยนะคะ ใช้สบายๆจนแบบระวังคนที่ชวนเข้ามาลงทุนหรือมาหาผลประโยชน์กับเราเนี่ยแหละ อันนี้คือต้องระวังนะคะ แต่ว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างเข้ามาให้เราใช้เรื่อยๆ แล้วก็สบายๆเลยนะ มีใช้ค่ะ มีกินมีใช้เข้ามาทางออนไลน์ก็ได้ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นะคะ ค่อนข้างดีมากๆ ออนไลน์นะคะ ในเรื่องของอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การเดินทางนะ หมดไปกับการเดินทางก็เยอะหมดไปกับค่าอาหารก็เยอะนะคะ แล้วก็โอกาสที่มันจะเข้ามาในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆนะ ใครที่กำลังมี plan ในเรื่องของการทำอะไรออนไลน์นะ มันก็จะมีโอกาสที่จะ success หรือประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นดูเอานะ ว่าใครจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นะคะ เดี๋ยวจะได้เงินมาตรงนี้นะ Knight of Cup คุณค่อนข้างแบบมีความสุขนะ กับชีวิตในเรื่องของการเงินไม่ได้ขัดสนค่ะ แต่อย่างที่พี่บอกค่ะว่า มันจะ กระทบในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณเพิ่งเลิกกับคนเก่าๆเนี่ย พลังงาน energy ของความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างมาเต็มมากๆเลยนะ มันมีผลกระทบในเรื่องของการใช้ชีวิตทุกเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าการงานการเงินเนาะ คือถ้าคุณไม่มีกำลังใจหรือว่าคุณกำลังเสียใจในเรื่องของความรักคนเก่าๆเดินออกไป แล้วคุณไม่มีกระจิตกระใจในการทำงาน มันก็มีผลส่งผลกระทบในเรื่องของการเงินด้วยเป็นเรื่องปกติ อันนี้คืออยากเงินดีก็ต้องไปรักษาเยียวยาจิตใจของตัวเองให้ได้พยายามนั่งสมาธิให้เยอะๆนะคะ แล้วก็กรวดน้ำนะอย่างที่อาจารย์บอกนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักและการเอาโดยรวมรวมๆนะคะ จะไม่แยกสถานะ ถ้าแยกสถานะเดี๋ยวไปดูในคลิปราศีอีกทีนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะ ช่วงเดือนตุลาคมของชาวราศีกรกฎเป็นยังไงบ้าง The Lover พอถามถึงความรักนะ กรกฎนะคะ คุณเจอคุณรักคนคนหนึ่งที่คุณเชื่อมั่นว่าคนคนนี้คือคู่ของคุณแน่ๆนะ แต่ว่าเขาอะ จบกับคุณไปแล้ว แล้วก็เขาอาจจะมีใครอยู่แล้วด้วยนะตอนนี้นะคะ The Devil เป็นคนเก่าๆของคุณที่คุณแบบอยากดึงเขากลับมามากๆเลยนะคะ อาจารย์แนะนำไม่ผูกจิตก็ผูกรักลองมาถามอาจารย์ก่อนได้นะคะเจ็ดดาบขึ้นมานะ มันมีการจบลงไป มีการผิดหวังเสียใจ มีการคบซ้อนนะคะ แต่คุณก็ยังรักคนคนนี้อยู่ ไม่ว่าคนคนนี้จะทำร้ายคุณอีกสักกี่รอบนะคะ แล้วคุณก็ค่อนข้างเชื่อมั่นว่าคนคนนี้คือคู่ของคุณ ยังไงคุณก็ปักหลักปักใจที่จะเอาคนคนนี้ให้ได้นะ ชาวกรกฎนะ ความรักของกรกฎเป็นยังไงบ้างคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ Page of Pentacles จบไปแล้วความสัมพันธ์ที่คุณกำลังอาลัยอาวรณ์อยู่จบไปแล้วนะคะ แต่คุณก็ยังไม่เห็นโอกาสคนใหม่ๆเข้ามานะ ชีวิตของคุณตอนนี้ก็สมบูรณ์แบบดีนะคะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ว่ามันก็ไม่เติมเต็มนะ คุณรู้สึกว่าเขาคือส่วนที่หายไป คุณอยากได้คนคนนี้ยังไงก็เป็นคนคนนี้นะ แต่ว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ถึงจะไปต่อยังไง มันก็เป็นความรักที่มันไม่ถูกต้อง หรือมันก็เป็นความรักที่ไม่มีสถานะความสัมพันธ์ชัดเจนเนาะ คุณก็เลยรู้สึกอึดอัดนะอยู่นะตอนนี้นะคะ ที่กลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อไม่ถึงกับความสัมพันธ์นี้อยากจะไปต่อกับคนคนนี้มากๆนะคะ แต่มันก็ไม่ถึงฝั่งฝาในสิ่งที่คุณต้องการนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของโชคลาภกันนะคะ มีโชคไหมสำหรับชาวราศีกรกฎคลิปนี้ กรกฎมีโชคไหมคะช่วงนี้ ความรักเราไม่ได้ขยี้มาก เดี๋ยวเราไปดูคลิปราศีบาร์บี้จะแยกให้อีกทีหนึ่งนะคะ โชคลาภหรอ ช่วงนี้มีโชคลาภไหม มันจะเกิดจากได้เงินก้อนนะคะ เดี๋ยวชาวราศีกรกฎในเดือนตุลาคมนี้จะได้เงินก้อนมานะ จากการเดินทางก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะมีคนมายื่นมามอบเงินก้อนให้นะคะสำหรับ มันจะถือว่าเป็นโชคลาภไหมอ่ะ มันก็มีนะ มันก็มีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะคะ ภายในเดือนตุลาคมนี้นะ รอลุ้นเลยนะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็แล้วแต่บุคคลนะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับสุขภาพช่วงนี้ชาวกรกฎมีอะไรที่ แนะนำไหมคะ สุขภาพกรกฎเป็นยังไงบ้างคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยนะ สุขภาพกรกฎหรอ Five of Cups มันเป็นเรื่องของสุขภาพจิต สภาวะจิตใจที่เหมือนเอาคนคนนึงออกจากหัวไม่ได้ยังเจ็บปวดในเรื่องของสภาวะอกหักนะคะ อาจารย์มีคลาส 21 วันลืมแฟนเก่านะสำหรับคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แล้วไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรเลยนะคะ อาจารย์มีคลาส 21 วันลืมแฟนเก่าสำหรับคนที่อยากจะตัดคนคนนึงออกนะคะแล้วก็อยากจะหมดเวรหมดกรรมต่อคนคนนั้นนะ มันเป็นในเรื่องของสุขภาพจิตจริงๆ อารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเดี๋ยวเห็นคุณค่าตัวเองบ้างเดี๋ยวไม่เห็นคุณค่าตัวเองบ้างนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ในเรื่องของน้ำหนักขึ้นด้วยความเครียดนะคะ ในเรื่องของอารมณ์นะ ระวังเป็นไบโพล่าระวังบางคนเนี่ยเป็นถึงสภาวะซึมเศร้าได้เลย อันนี้คือต้องระวังนะคะ แล้วก็ เรื่องของการปวดหลังนะคะ แล้วก็นั่นแหละการเดินทางไกลอุบัติเหตุนะคะ อันนี้จะต้องระวังด้วยนะสำหรับชาวกรกฎน่าสงสารมากเลย ตอนนี้สภาวะจิตใจของคุณเนี่ยค่อนข้างดิ่งนะคะ ต้องระวังตัวเองสุดๆเลยนะ ไม่ต้องแบบ ไปเครียดมากนะคะ ความรักขนาดนั้นนะ ช่วงนี้มันเหมือนเป็นสภาวะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้มากๆนะเอามาดูไพ่แนะนำกันนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎหน่อยนะ ไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรให้ชาวกรกฎหน่อยค่ะ ใช้ชีวิตบนพื้นฐานแห่งความจริงมองความเป็นจริงให้มากที่สุดนะ แล้วก็ทำเพื่อตัวเราเองทำเพื่อความมั่นคงของเราทำในสิ่งที่เรารักอะไรที่เราไม่เคยทำอย่างเช่นเรารักสิ่งสิ่งนี้มานานมาก อย่างบี้อะบี้เป็นคนที่ชอบเต้นมากๆนะคะบี้ก็ไปเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยหา passion หาแรงบันดาลใจที่มันไม่ใช่ในเรื่องของแค่ความรักหรือว่าความล้มเหลวของตัวเองในอดีตอะค่ะดูว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็หมกมุ่นอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นมันก็จะช่วยในเรื่องของทำให้เรามีความสุขขึ้นนะหรือว่าเอาตัวเองออกมาอย่างเช่นสมมติว่าถ้าใครชอบไพ่ยิปซีใช่ไหมแล้วมาเรียนกับบาร์บี้อย่างเงี้ยเราก็จะได้เจอเพื่อนหลายๆคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันแล้วก็เดินออกมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยคือบางครั้งเราอาจจะต้อง พบเจอพบปะผู้คนที่ชอบในสิ่งสิ่งเดียวกัน เขาก็จะพาให้เราเนี่ยมี passion แล้วก็พาให้เราเนี่ยเหมือนประสบความสำเร็จในเรื่องเรื่องนั้นมากขึ้น ลองหาอะไรที่เรารู้สึกเรามีความสุขและสามารถที่จะหมกมุ่นในการทำกับมันได้ ไม่ว่าจะเป็นเล่นดนตรีปลูกต้นไม้ การเรียนเต้น การเรียนร้องเพลง การออกกำลังกาย การทำอะไรที่เรารู้สึกชอบอะค่ะ มันจะช่วยดึงความสนใจในเรื่องของความเศร้าออกไป แล้วเราจะหมกมุ่นเรื่องนั้น เราจะมีกิจกรรมทำมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองค้นหาตัวเราเองดูว่าเราชอบกิจกรรมอะไร แล้วเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นนะคะ หรือว่าพบปะสัมมนาผู้คนบ้างนะคะเอามาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับชาวกองนี้ของชาวกรกฎนะคะ มีลัคนาราศีธนู ลัคนาราศีพิจิก ลัคนาราศีสิงห์ ลัคนาราศีกรกฎค่ะ มาดูไพ่นะคะ Romantic Angel นางฟ้าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวกรกฎคลิปนี้นะ โหถือว่าเป็นบุญมากเลยที่บี้แบบมาทำคลิปพื้นดวงราศีเนี่ย ปกติบี้ไม่ค่อยทำจริงๆนะ หรือถ้าใครอยากมีพื้นดวงเป็นของตัวเองนะคะบาบี้แนะนำเข้ามาดูแบบอัดคลิปวิดีโอได้นะคะ มันจะมีหัวข้อพื้นดวงทุกเรื่องให้นะจ๊ะ โอเค จะบอกว่า สิ่งที่คุณยังหมกมุ่นอยู่ สิ่งที่คุณยัง move on ไม่ได้เนี่ย ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าคุณไม่ปล่อยวาง และคุณไม่ยอมให้อภัยตัวเองทั้งในอดีตและปัจจุบัน แล้วก็ไม่ให้อภัยคนอื่นด้วยนะ ดังนั้นเนี่ย คือปลดปล่อยตัวเองนะคะ ปลดปล่อยพัฒนาการตัวเอง แล้วก็ให้อภัยทั้งคนที่ทำร้ายจิตใจเรา แล้วก็ให้อภัยตัวเราเองด้วยนะคะ Reconciliation บอกมาว่าเดี๋ยวคนคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะกลับมาหาคุณนะ ดังนั้นแล้วคือไม่ต้องนอยไปนะ ดังนั้นก็คือตั้งรับเอาไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคนคนนั้นมีโอกาสที่จะกลับมาคุยกับคุณแบบในเชิงเปิดใจคุยกันเลยนะคะ อ่ะ ตามนี้นะ เอาแค่นี้พอนะ ไม่เอาข้อความละกัน เดี๋ยวไปดูในเรื่องของความรักเอานะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ชาวราศีกรกฎ ใครที่สนใจอยากผูกจิตผูกรักแก้กรรมความรัก ตัดมือที่3นะคะ แล้วก็อื่นๆมากมายนะคะ หรือว่าอยากจะปรึกษาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นอัดคลิปวิดีโอโทรคุย หรือว่าพิมพ์ถามตอบตามงบประมาณที่ทุกคนต้องการ อยากเรียนดูดวงนะคะ ก็มาเจอกันได้วันที่ 30 นี้ถึงวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ หรืออยากจะบูชาเครื่องรางก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ ที่ LINE @barbiechisa ใครที่มีปัญหาต่างๆนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์มาปรึกษาเบื้องต้นฟรีได้นะคะ ที่ LINE @barbiechisa ลองส่งเรื่องราวมาดูนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะวิเคราะห์ให้ว่าเราเหมาะกับอะไร แล้วควรที่จะทำยังไงต่อไปนะ อย่าเก็บเรื่องราวของคุณเอาไว้แค่คนเดียวค่ะ ถ้าคุณยังจะเก็บอยู่อย่างนี้นะ บี้บอกเลยว่าโอกาสที่ชีวิตของคุณจะพัฒนาเนี่ยมันไม่มีนะคะ แล้วคุณจะ เหมือนแบบหาทางออกในชีวิตไม่ได้นะ บางคนเนี่ยยิ่งหาทางออกช้าเท่าไหร่นะ คุณก็จะยิ่งปมนั้นมันจะยิ่งแกะยากเข้าไปใหญ่เลยนะ อาจารย์บอกหลายครั้งเลยว่าทำไมไม่มาหาอาจารย์ก่อน หลายคนมากเลยนะคะ แต่เมื่อถึงเวลาเราจะได้เจอกันค่ะ ไว้เจอกันนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย ขอให้โชคดีนะคะ ราศีกรกฎเป็นกำลังใจให้ค่ะ